สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาคอควายสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รับผิดชอบสอนโดยคุณครูกานต์พิชชา ทองคงนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาที่จะเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็คือเรื่องจำนวนเต็ม จำนวนเต็มมีเนื้อหาที่ต้องเรียนรู้ดังนี้นะคะ หนึ่ง ความหมายของจำนวนเต็ม สอง การบวกจำนวนเต็ม สาม การลบจำนวนเต็ม สี่ การคูณจำนวนเต็ม ห้า การหารจำนวนเต็ม และ หก สมบัติของการบวกและการคูณจำนวนเต็มนะคะ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของจำนวนเต็มก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของจำนวนเต็ม คุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เด็กชายเก่งมีเงินหนึ่งร้อยบาท ให้นักเรียนสนใจที่จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่แสดงจำนวนเต็มบวก ต่อไปตัวอย่างที่สอง ทีมบาสเกตบอลทำคะแนนได้ยี่สิบห้าคะแนน เป็นเหตุการณ์ที่แสดงจำนวนเต็มบวก ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ เด็กชายการทำข้อสอบได้ศูนย์คะแนน เป็นเหตุการณ์ที่แสดงจำนวนศูนย์ และตัวอย่างที่สี่ อุณหภูมิลบสี่องศาเซลเซียส เป็นเหตุการณ์ที่แสดงจำนวนเต็มลบนะคะ จากตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะ สามารถแบ่งจำนวนเต็มออกเป็นสามชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือจำนวนเต็มบวก ศูนย์ และก็จำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูความหมายของจำนวนเต็มแต่ละชนิดกันเลยนะคะ หนึ่ง จำนวนเต็มบวกหมายถึงจำนวนที่เริ่มจากหนึ่งและเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งไปเรื่อยๆ ได้แก่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ เรียกว่าจำนวนนับหรือจำนวนธรรมชาตินั่นเอง จำนวนนับ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ มีหนึ่งเป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดนะคะนักเรียน จากเส้นจำนวนด้านล่างเป็นการแสดงจำนวนเต็มบวกบนเส้นจำนวนนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่ลูกศรสีแดงนะคะ จากซ้ายไปขวานะคะ จากหนึ่งไปสอง เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงแปดนะคะ เรียกว่าจำนวนเต็มบวกนั่นเอง ต่อไป ศูนย์ หมายถึงศูนย์ และศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะคะนักเรียน จากเส้นจำนวนจุดที่แทนศูนย์บนเส้นจำนวนจะอยู่ทางซ้ายของหนึ่งและห่างจากหนึ่งเป็นระยะหนึ่งหน่วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เรียกว่าศูนย์หรือจำนวนศูนย์นั่นเอง ต่อไป สาม จำนวนเต็มลบหมายถึงจำนวนเต็มที่น้อยกว่าศูนย์และมีค่าลดลงเรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด ได้แก่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆนะคะ จากเส้นจำนวนด้านล่าง เป็นการแสดงการนับลดลงทีละหนึ่งนะคะ ต่อจากศูนย์ให้นักเรียนสังเกตที่ลูกศรสีแดงจากขวาไปซ้ายนะคะ เริ่มจากศูนย์ไปลบหนึ่งลดลงทีละหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงลบแปดเรียกว่าจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ ครูได้สรุปการเขียนแสดงจำนวนเต็มสามชนิดโดยใช้เส้นจำนวนดังนี้นะคะนักเรียนให้นักเรียนดูที่เส้นจำนวนนะคะบนเส้นจำนวนนี้จำนวนเต็มที่อยู่ทางขวาของศูนย์ ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆนะคะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะต่อไปจำนวนเต็มที่อยู่ทางซ้ายของศูนย์ตั้งแต่ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ไปเรื่อยๆ นะคะเรียกว่าจำนวนเต็มลบนั่นเองและจำนวนเต็มที่อยู่ทางขวาจะมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายเสมอ ให้นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะและสุดท้ายจำนวนที่อยู่ระหว่างจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบที่อยู่ตรงกลางนี่ก็คือจำนวนศูนย์นั่นเองนะคะนักเรียน จากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของจำนวนเต็มไปแล้วนะคะคุณครูมีใบความรู้ที่หนึ่งเรื่องความหมายของจำนวนเต็มให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะจากนั้นให้นักเรียนทำใบงานที่หนึ่งเรื่องความหมายของจำนวนเต็มนะคะ คุณครูมีคะแนนให้ด้วยนะคะยี่สิบคะแนนอย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูนะคะและที่สำคัญคุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำใบงานและเขียนใบงานให้เรียบร้อยนะคะไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ